古老的东方有一条龙，它的名字就叫中国。古老的东方有一群人，他们全都是龙的传人。
ทำอะไรอ่ะ
Ladies and gentlemen, the third team from Indo, uh, the fourth team from Indonesia. Of the competition from Thailand. Enjoy the performance.
ขอเสียงปรบมือกับตัวแทนประเทศไทยคุณผู้ชมครับ นี่คือการแข่งขันนะครับผมทีมสุดท้าย ตัวแทนจากประเทศไทยขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
It was a fantastic show. I hope all of you love it so much.
太精彩了，谢谢泰国队。
ขอบคุณ
ท่านที่สามให้คะแนน เก้าจุดสองศูนย์ ครับ ท่านที่สี่ให้คะแนน เก้าจุดสาม ครับ ท่านที่ห้าให้คะแนน เก้าจุดสองห้า ครับ ข้อผิดพลาดท่ายากไม่มีครับ ดังนั้นคะแนนรวมสุทธิ เก้าจุดสองห้า ครับ
นี่คือผลงานของประเทศไทยครับ
ประเทศประเทศที่ได้ที่หนึ่งนะครับ ประเทศไทย อุ้ยหอมสิทธิ์เอกเท้าหมาพรม
恭喜泰国艺文龙狮体育会。
อันดับ ด้วยคะแนนเก้าจุดสองห้า คะแนน อันดับที่สองประเทศจีนนะครับ คะแนน เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คะแนน ที่สามนะครับ เมียนมากวนล็อก Lion Dance Troupe ด้วยคะแนน เก้าจุดศูนย์หนึ่ง คะแนน ประเทศที่สี่ พม่า ประเทศพม่านะครับ ได้ที่สี่นะครับ ด้วยคะแนน แปดจุดแปด คะแนนนะครับ แล้วก็ ประเทศที่ห้า อินโดนีเซีย ด้วยคะแนน แปดจุดศูนย์แปด คะแนนครับ
Ladies and gentlemen, the special show Mangkorn Thong. Enjoy the show.
让我们欣赏金龙表演。
และสุดท้ายครับ ของการแข่งขันปิดด้วยโชว์ พิเศษที่สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากความสามารถ กับชื่อชุดโชว์ที่มีชื่อว่า มังกรทองขอเสียงปรบมือด้วยครับ
Please give a big round of applause.
เชิญชมครับ
นี่แหละครับดูน้องๆครับ ชมไปแล้วห้ามไปลอกเลียนแบบ นะครับเพราะว่า ต้องฝึกฝนตั้งแต่อายุหกเดือน นะครับกว่าจะทำการแสดงได้นี่ก็ อายุหนึ่งขวบ มีสัญลักษณ์ประจำตัวเขาเลย น้องตันไว้นะครับอายุห้าขวบ ลงมานะครับนำโดยเฮียเต็กคิวเซ็นเตอร์ นะครับหรือว่า Chinese show นะครับตรงนี้เป็นชุดพิเศษ นะครับเป็นชุดมังกรเบิกฟ้ามหามงคล นะครับพี่น้องจะได้ชมนะครับความตื่นตานะครับความยิ่งใหญ่นะครับอลังการงานสร้างนะครับ วันนี้พบมังกรทองครับ มาแล้วครับตบมือให้กำลังใจโอ้โหเบิกฟ้ามหามงคลนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ด เอาละครับลุยน้ำตกมังกร เออนี่แหละครับมังกรลุยน้ำตกกันก่อน นี่ความสวยงามนะครับความยิ่งใหญ่ นะครับของพี่น้องชาวร้อยเอ็ด นะครับเป็นพญามังกรคู่นะครับวันนี้ครับอ่า ติดไฟทั้งสองตัวเลย นะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ขอบพระคุณคณะกรรมการเขานัก ชุดนี้ที่ชุดที่เจ็ดสิบห้านะครับทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับให้ความไว้วางใจ นะครับทีมงานลูกเจ้าพ่อมังกรทอง นะครับนำโดยเฮียเต็กงิ้วเซ็นเตอร์ นะครับหรือว่าไทยนิโช นะครับรับงานนะครับระดับประเทศ นะครับแล้วก็โกอินเตอร์นะครับไปทำการแข่งขันถึงระดับโลกมาแล้ว ก็เป็นทีมงานเดียวกันนะครับ กับทีมงานซีเดตไทยแลนด์นะครับ นะครับมาชมชุดสวยๆนะครับมังกรลุยน้ำตก นะครับน้ำตกในที่นี้เป็นน้ำตกไฟ นะครับพญามังกรนะครับโอ้โหเขาบอกว่า มีรูปลักษณ์เหมือนสัตว์ถึงเจ็ดชนิดด้วยกัน หน้าเป็นวัว ลำตัวเป็นงู เกล็ดเป็นปลา มีเขาเหมือนกวาง นะครับ แล้วก็มีอุ้งเท้า เหมือนพยัคฆ์หรือว่าเสือ มีเล็บคมกริบดังพญาเหยี่ยว นะครับในสมัยท่านฮ่องเต้ฮ่องเต้ นะครับท่านได้รวบรวม นะครับตั้งเป็นเผ่าขึ้นมาครับเป็นธงประจำเผ่า นะครับมีรูปลักษณ์พญามังกร นะครับก็มีสัตว์รวมกันถึงเจ็ดชนิด เดี๋ยวมาดูพญามังกรพันเสา นะครับวันนี้พันเสาคู่ สองตัวมหามงคลเลยทีเดียว นะครับนักแสดงเรากำลังขึ้นนะครับ เพื่อจะจับฉาก นะครับมังกรคู่เบิกฟ้ามหามงคล นี่นะครับมาดูความสวยงามครับความยิ่งใหญ่ นะครับอลังการงานสร้าง เอาละครับส่วนหางมาแล้วครับลูกแก้ว ได้หลอกล่อส่วนหางพญามังกร แล้วก็มาลอด ส่วนหัวนี่นะครับความสวยงามเนี่ยโอ้โห ปรบมือดังๆให้พญามังกรด้วยครับ เอาครับวิ่งไปแล้วเออ นี่แหละครับเอ้าส่วนหัวก็กลับตัว นะครับพอดีสองตัวนะครับเพื่อความสวยงามเออสถานที่อาจจะคับแคบไปหน่อย ไปทางขวาอีกแล้วครับหลอกล่อ ส่วนหางไปทางขวา นะครับโบกบัตรนะครับว่า ส่วนหางนี่โบกสะบัด พัดความสุขความเจริญนะครับ ความร่มเย็นผาสุกมาสู่พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับรอดแล้วครับรอดหัว นะครับจะมีสีสันที่สวยงาม นะครับพญามังกรของเราทั้งสองตัวนะครับวันนี้ พันเสา นะครับเบิกฟ้ามหามงคล มาแล้วมาแล้วเออ นะครับตอนนี้พญามังกรทั้งสองตัวนะครับกำลังจะ ขึ้นพันเสา นะครับเป็นมังกรคู่ นะครับเบิกฟ้ามหามงคลมังกรพันเสา
พญามังกรนี้
เขาเรียกว่าเสาที่กงนะครับหรือเสาตะเกียงวิเศษ นะครับหรือว่าเสาตีตีแปดบ่อนั่นเอง นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับชุดนี้ พวกเราลูกเจ้าพ่อมังกรทองนะครับ จัดมาอวยพรให้กับ คณะกรรมการเผาน้ำ นะครับแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านเลย นะครับขอพรในใจนะครับอธิษฐานในใจ โชคลาภการค้าขายการงานต่างๆอายุมั่นขวัญยืนด้วยนะครับ นี่แหละครับขึ้นไปครับโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการนะ แบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับนะในย่านนี้ นะครับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับก็จะได้ มั่งมีสีสุขนะครับร่ำรวยเงินทอง นะครับเป็นมังกรคู่เลยนะครับวันนี้นะครับ เบิกฟ้ามหามงคล นะครับระวังพุ่งไฟด้วย ระวังพุ่งไฟนะครับช่วงด้านนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพรุ่งนี้เช้าครับมีแห่เจ้าพ่อนะ มีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับ ช่วงเช้า มังกรสี่ตัว เอาละครับปรบมือดังๆครับโอ้โห เอาละครับเฉลิมฉลองกันแล้วครับ นี่งานงิ้วประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหกครับขอไปโอ้พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด นำโดยคณะกรรมการเหล่านั้น รุ่นที่เจ็ดสิบห้าครับ นี่แหละครับเป็นมังกรคู่เบิกฟ้า นะครับมหามงคล นะครับยังไม่หมดนะครับยังเข้ามานะครับยังไม่หมดนะครับ นี่ครับปรบมือดังๆครับโอ้โห พญามังกรครับตอนนี้ พ่นไฟ สิงโตข้ามหมุนติ้วเลยครับ นี่นะครับความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง นะครับของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับเฉลิมฉลอง เทศกาลงานงิ้ว ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคณะลูกเจ้าพ่อมังกรทอง นะครับนำโดยเฮียเต็กงิ้วเซ็นเตอร์ นะครับหรือว่าไทยนิสโชว์ นะครับในย่านนี้ครับ หาไม่ได้อีกแล้วครับงานยิ่งใหญ่แบบนี้ การสร้างมาอีกตัวแล้วโอ้โห มังกรคู่ เบิกฟ้ามหามงคล แล้วก็มีพญามังกรมาอีกหนึ่งตัว หลบลูกหลบทางด้านนี้หลบเลยครับ ปล่อยป้ายอวยพรนะครับ ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านเลย มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง มากผลคูณทวี อายุมั่นขวัญยืน ความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ จากลูกเจ้าพ่อมังกรทอง โอ้โอ้โอ้รวยรวย เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง
队伍。也谢谢礼仪社会各界的大力支持，把这么精彩的比赛呈现在市民和世界的面前。
Next, we will present the special award for special team.